สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีเจ้า วันนี้มาปะกั๋นแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาทำข้าวซอยไก่กั๋นนะเจ้า เฮามาทำพริกแกงกั๋นเลยนะเจ้า ขั้นตอนแรกนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะเจ้า แล้วก็ใส่ตะไคร้ปั่นหรือว่าจักไคร้ปั่นนะเจ้า คั่วหื้อมันหอมสักพักนึ่งนะเจ้า ต่อด้วยพริกแกงตี้เฮาเตรียมไว้ เป๋นพริกแกงตี้ผัดแล้ว ใจ๊อยู่ตี้ประมาณ 7 ขีดนะเจ้า เพราะวันนี้ไปทำหม้อใหญ่ๆ นะเจ้า แล้วก็ใส่ผักชีตี้คั่วแล้ว เอาไปปั่น ใส่อยู่ตี้ 3 จ๊อนนะเจ้า เจ้า ต่อด้วยผงกะหรี่แหม 5 จ๊อนนะเจ้า ส่วนผงกะหรี่ตี้ป้าใจ๊ ป้าใจ๊ของยี่ห้อสวนไทยนะเจ้า ผัดไปแหมสักพักนึ่งก็ใจ๊ได้ละเจ้า หลังจากนั้นเฮาจะมาตั้งน้ำหื้อมันเดือดก่อนนะเจ้า แล้วค่อยเอาไก่ลงไป ก่อนตี้เพื่อนๆ จะเอาไก่ลงไปนะเจ้า เพื่อนๆ เอาไก่ไปคลุกเกลือก่อนนะเจ้า รสชาติของไก่จะได้ดีขึ้นนะเจ้า หลังจากใส่ไก่หมดเรียบร้อยแล้ว ต้มไปประมาณแหม 30 นาทีก็ใจ๊ได้แล้วนะเจ้า ไก่สุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาเป๋นแบบนี้นะเจ้า ใจ๊ตะแกรงตักขึ้นมาเลยเจ้า เพราะว่าเฮาจะเอาน้ำมันไปทำน้ำข้าวซอยนะเจ้า เมื่อตักขึ้นมาแล้ว เฮาก็รอหื้อมันเย็นก่อนนะเจ้า เฮามาทำขั้นตอนต่อไปได้เลยเจ้า ใส่พริกแกงตี้เฮาคั่วไว้ ลงไปได้เลยเจ้า เสร็จแล้วก็มาปรุงรสตี้เฮาชอบได้เลยนะเจ้า อันนี้ก็ใส่เกลือลงไปนะเจ้า ใส่ผงนัวอยู่ตี้ 2 จ๊อนเจ้า เพราะว่าในน้ำของน้ำซุปมีความหวานอยู่แล้ว รสดี 5 จ๊อนเจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำตาลทรายเจ้า พอน้ำเดือดได้สักพักนึ่ง เฮาก็ใส่น้ำกะทิได้เลยนะเจ้า แล้วก็ชิมรสชาติหื้อได้ต๋ามตี้เฮาต้องก๋านได้เลยนะเจ้า หลังจากใส่กะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เฮาก็จะมาใส่น่องไก่ตี้เฮาไปผึ่งหื้อมันเย็นแล้วนะเจ้า เอามาใส่ในหม้อได้เลยนะเจ้า เจ้า เมื่อใส่น่องไก่เรียบร้อยแล้ว จิมรสชาติแหมรอบนึ่ง และรอน้ำหื้อมันเดือดก็ใจ๊ได้แล้วนะเจ้า น้ำข้าวซอยไก่ หลังจากนั้นต้มน้ำหื้อเดือด แล้วเอาเส้นตี้เฮาเตรียมไว้ใส่ตะแกรง เอาลงไปต้มแหมสักพักนึ่ง รอหื้อมันนิ่มก็ใจ๊ได้แล้วนะเจ้า เสร็จแล้วเอาขึ้นก็เอาไปใส่ในน้ำธรรมดานะเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ส่วนเครื่องเคียงตี้กิ๋นกับข้าวซอยนั้น บ่ว่าจะเป๋นหมี่กรอบ ผักกาดดอง แล้วก็พริก เพื่อนๆ เข้าไปดูย้อนหลังของครัวมะนาวเปรี้ยวได้เลยนะเจ้า วันนี้คุณป้าครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรี ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตี้กดติดตาม กดไลก์ แล้วก็กดแชร์นะเจ้า ขอหื้อมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะเจ้า แล้วไว้เจอกั๋นคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า